กอบกู้ตัวเองจากคนที่ติดลบนะคะแล้วเราจะเขียน Vision Board ของเราเองได้ยังไงนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับ How to การเขียน Vision Board ด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่ได้อ่านหนังสือเรื่อง Manifest นะคะ ก็คือพอเราอ่านเรื่องของ Manifest ไปแล้วเนี่ย เราก็เกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเขียน Vision Board ของเราเองได้ยังไงนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีการเขียน Vision Board ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สำคัญของคนที่ใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูด หรือเรื่องของการตั้งเป้าหมายชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นไปด้วยกันนะคะ ซึ่งในการเขียน Vision Board เนี่ยนะคะ มันมีวิธีที่หลากหลายมากนะคะ บางคนก็อาจจะใช้สมุดหนังสือกระดาษปากกาธรรมดาธรรมดาเขียน Vision Board บางคนก็ใช้โทรศัพท์เนาะในการแบบตัดต่อภาพในฝันของเราออกมาเป็น Vision Board บางคนก็ใช้ iPad แต่ว่าไม่ว่าเราจะใช้วิธีการไหนก็ตามนะคะ มันก็จะมี step by step ที่น่าสนใจวันนี้นะคะ พิมพ์จะเอาวิธีการเขียน Vision Board จากหนังสือนะคะ Manifest เล่มนี้นะคะ คือเป็นหนังสือ How to นะคะ ที่จะพร้อมให้ทุกคนเนี่ยปลดล็อกพลังงานภายใน แล้วก็สร้างชีวิตที่อยู่ภายใต้ศักยภาพของเรา แล้วก็ดึงศักยภาพของเรามาให้ได้มากที่สุดนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะเขาก็บอก step สำคัญนะคะของการทำ Vision Board ที่สำคัญเนี่ยอยู่ทั้งหมด 7 step ด้วยกันนะคะ เราไปดูกันว่าการค้นหาข้อมูลต่างๆ เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายเนี่ยเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มต้นนะคะ วิธีการที่1นะคะเขาบอกว่าเวลาที่ก่อนที่เราจะเขียน Vision Board หรือทำ Vision Board เนี่ยเราจะต้องมีการสร้างบรรยากาศให้เรารู้สึกผ่อนคลาย relax นะคะ หรือแม้กระทั่งการอยู่เงียบๆคนเดียวทำสมาธิหรือทำร่างกายเนี่ยให้อยู่ในสถานะที่เรียกว่าพร้อมสำหรับการดื่มด่ำกับกิจกรรมที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นหรือสิ่งที่เรามุ่งหวังไว้ หลาย ๆ ครั้งเวลาที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เราก็จะเขียนเราจะแบบเหมือนกับใช้เลยโดยที่ไม่ได้มีเป้าหมายนะ Vision Board เนี่ยจึงเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นเป้าหมายของเราอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น การสร้างบรรยากาศเนี่ยเป็นวิธีการอย่างแรกที่หนังสือเล่มนี้แนะนำให้เราเนี่ยได้เริ่มต้นเรียกว่า reset เนาะ reset พลังงานของเราเนี่ยจากบางคนอาจจะลบอยู่นะคะ ค่อยๆผ่อนคลายสร้างบรรยากาศให้กลับมาสู่สภาวะปกติ หรือบางคนที่อาจจะ ตื่นเกินไปหรือว่าตื่นเต้นเกินไปนะคะ รวมถึงแบบพลังงานที่บวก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 มากๆอะไรเงี้ยอาจจะอยู่ในภาวะของ alert อย่างนี้นะคะ อาจจะทำให้ต้อง calm down ลงมานิดนึง แล้วก็ทำให้เราอยู่ในสภาวะของความสงบ จะทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมโยงกับการคิดด้วยภาพนะคะ ซึ่ง Vision Board เนี่ย ใช้เครื่องมือที่เรียกว่าการคิดด้วยภาพหรือการจินตนาการ สิ่งที่เราอยากเป็นอยากมีอยากได้ออกมาในรูปแบบของภาพให้มากที่สุด ดังนั้นสภาวะอารมณ์ที่อยู่ในความสงบจะทำให้เรามีความ relax ในการเข้าถึงนะคะขุมพลังงานภายใน แล้วก็การคิดเป็นภาพได้นะคะ นี่คือวิธีการที่ 1 หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถเข้าสู่ step ที่ 2 ค่ะ step ที่ 2 ก็คือการเลือกสื่อนะคะ การเลือกสื่อเราอาจจะเลือกจากกระดาษแผ่นใหญ่ ๆ หรือกระดาษขนาดใหญ่กระดาษวาดเขียน หรือแม้แต่ iPad ของเรานะคะ แล้วเราก็อาจจะเลือกสิ่งที่เราอยากจะเขียนลงไป อยากจะเขียนเป้าหมายอะไรลงไปนะคะ ด้วยปากกาที่หลากสี ซึ่งการเขียนตัวนี้คำว่าการเลือกสื่อในที่นี้คือ อาจจะใช้เครื่องมือผ่าน iPad กระดาษหรืออะไรก็ตามโทรศัพท์พวกเนี้ยแต่อาจจะต้องมีปากกาสำหรับเขียนเป็นสีสีสำหรับการทำ bullet point ประเด็นสำคัญ อาจจะเขียนเป็นข้อๆ หรือเขียนบรรยายชีวิตที่เรามุ่งหวังได้นะคะ ซึ่งอาจจะใช้ภาพมาตัดแปะนะคะ หรือภาพที่วาดเองเนาะ
พูดไปเลยนะทำไปเลยนะ
สะท้อนสิ่งที่เป็นชีวิตในฝันของเรานะคะ ให้มันเกิดความชัดเจนในสิ่งที่เราอยากจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งของพิมพ์เองอ่ะใช้เลือกวิธีการที่เป็นตัดต่อด้วยภาพนะคะ ที่เราแบบใช้สื่อคือทำผ่านโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เอามาตัดต่อด้วยภาพนะคะ ให้มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็คืออันที่2นะคะ บางคนนะอย่าลืมว่าบางคนสามารถเขียนบรรยายได้ หรือบางคนสามารถทำเป็น bullet point ก็ได้ หรือบางคนใช้ภาพตัดต่อผ่านโทรศัพท์ step ที่ 3 ค่ะ การทำ Vision Board ที่ดีจะต้องมีการกำหนดกรอบเวลาของความสำเร็จนะคะ ซึ่งควรจะอยู่ที่ด้านบนสุดของกระดาษนะคะ เขียนวันที่ที่เรากำหนดว่าเฮ้ยมันจะเป็นจริงในสิ่งที่เรามุ่งหวังเนี่ย วันไหนนะคะ ยิ่งเราสามารถระบุวันเดือนปีที่ชัดเจนได้มากแค่ไหนนะคะ ก็ยิ่งจะสามารถทำให้เป้าหมายนั้นเนี่ยมันเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นวันที่ 1 มิถุนายนปี 2567 นะคะ เป็น Vision Board ที่เขียนไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 1 มิถุนายน 2567 นะคะ เป้าหมายของพิมพ์จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หลังจากที่เรากำหนดกรอบเวลาใน Vision Board ที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งกรอบเวลาของ Vision Board ที่ดีเนาะอาจจะอยู่ราวๆประมาณ 6 เดือน 1 ปี หรือแม้กระทั่ง 5 ปีก็ได้นะ มันเหมือนกับการทำแผนเนาะ มันจะมีแผนระยะสั้น เราจะเป็นยังไงในอีกระยะสั้นใน 6 เดือนนี้ ภาพเราในอีก 1 ปีจะเป็นยังไง และภาพเราในอีก 5 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง โดยส่วนตัวเนี่ยก็คือในความสำเร็จของหนังสือ Manifest ที่ผู้เขียนทำเนี่ยก็คือเขาทำทั้ง 3 รูปแบบเลยนะคะ ก็คือทำทั้ง 6 เดือน 1 ปี แล้วก็ 5 ปีด้วย คือทำทั้ง 3 แบบเลย เพื่อให้เห็นภาพตัวเอง ให้จิตตัวเองเนี่ยได้เห็นภาพที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้นึกภาพเนาะในแบบเหมือนกับอนาคตข้างหน้าเราเลย ถ้าเป็นแบบนี้มันเหมือนกับ เรือที่ลอยอยู่กลางทะเล แต่ไม่รู้จะไปในทิศทางไหน แบบนี้มันก็จะลอยเคว้งคว้างเคว้งคว้าง ชีวิตเราก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีเป้าหมายหรือไม่มีภาพที่เรียกว่า Vision Board ไว้เนี่ย เราก็อาจจะใช้ชีวิตแบบ ทำทุกวันทำแต่ละวัน เป้าหมายรายวันรายวันรายวัน แต่ไม่ได้รู้ว่าเราจะเดินไปในทิศทางไหน ดังนั้นการเขียน Vision Board มันจึงเป็นเหมือนการกำหนดเข็มทิศ แล้วก็กำหนดทิศทางให้ชีวิตของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ สร้างบรรยากาศเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เลือกเครื่องมือแล้วกำหนดกรอบระยะเวลาแล้ว แล้วก็ลงมือทำค่ะ ก่อนที่เราจะใส่อะไรลงไปใน Vision Board นะ อย่าลืมว่าเราใส่ความรู้สึกของตัวเองไปอนาคตเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำให้ Vision Board นี้เป็นจริงนะคะ เราจะต้องลงมือทำนะคะ ในขณะที่เราลงมือทำนะคะ เราต้องตอบคำถามตัวเองนะคะ ด้วยคำถามต่อไปนี้นะคะ ในหนังสือ Manifest นะคะ เล่มนี้เขาบอกว่าเวลาที่เราจะลงมือทำเนี่ย เราจะต้องมีการตอบคำถามที่สำคัญคือ 1. หลังจากที่เราได้เขียน ความต้องการของเราไปแล้วทำภาพของเราไปแล้ว เรารู้สึกยังไงกับภายในตัวเอง รู้สึกยังไง เชื่อหรือไม่เชื่อ เชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์รอบตัวเราเป็นยังไงนะคะ เราก็อาจจะเขียนตัวนี้ลงไปเพิ่มเติมได้ เวลาเราเขียน Vision Board นะคะ เราอยากรู้สึกตัวเองยังไง เราอยากอยู่บ้านแบบไหน นี่เป็นกรอบคร่าวๆ แต่ Vision Board ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ฉันอยากทำอาชีพอะไรในอีก 1 ปีข้างหน้า 5 ปีข้างหน้า ฉันภูมิใจกับอะไรที่สุด ฉันอยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต ฉันอยากเก็บอะไรไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นกรอบคำถามคร่าวๆที่ในหนังสือ Manifest เนี่ยเขาบอกว่าเราควรจะเริ่มต้นจากการตั้งคำถามนี้ แล้วเราจะทำให้ภาพของเรามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะไปสู่ step ที่ 5 ค่ะ เราจะต้องแยกชีวิตออกเป็นส่วนๆค่ะ เวลาเราแบ่ง Vision Board หรือเขียน Vision Board เนี่ยนะคะ เราจะต้องแบ่งออกเป็น 6 ส่วนดังนี้นะคะ Vision Board ของเรานะคะ เราลองไปเช็คดูนะคะ มันจะต้องประกอบไปด้วยส่วนที่ 1 ค่ะ ส่วนของการพัฒนาตัวเอง ก็คือการเติบโตของตัวเอง สิ่งที่เราปรารถนากับความรู้สึกตัวเอง ความต้องการที่เป็นระดับจิตวิญญาณหรือความต้องการภายในของเรานะคะ เราจะต้องมีส่วนนี้ด้วย ส่วนที่ 2 ค่ะ ความรักและความสัมพันธ์ เราอยากเป็นยังไง กับครอบครัวเราหรือว่ากับเพื่อนร่วมงานเราต้องการความรักความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ รวมถึงอันที่ 3 ค่ะ Vision Board ของเราจะต้องประกอบไปด้วย ความก้าวหน้าของหน้าที่การงานนะคะ ความก้าวหน้าของหน้าที่การงานของเราในอีก 6 เดือน 1 ปี หรือว่า 5 ปีจะเป็นยังไงนะคะ ต่อมาค่ะ เพื่อนและครอบครัวของเราจะเป็นยังไงใน Vision Board ของเรานี้ เราได้ให้ความสำคัญไหม เราอยากให้มันมีความสัมพันธ์แบบไหน บ้านและที่อยู่นะคะ ข้อ 5 ก็คือบ้านและที่อยู่ บ้านและที่อยู่จะเป็นยังไง ขนาดบ้านยังไง อยู่มีสภาพแวดล้อมแบบไหน อยู่บริเวณไหน มี accessory อุปกรณ์ภายในการตกแต่ง interior design แบบไหนบ้าง อันนี้เราสามารถใส่ยิ่ง detail ลงรายละเอียดลึกแค่ไหนนะคะ ยิ่งเป็นผลดีมากแค่นั้นนะคะ และสุดท้ายค่ะ งานอดิเรกหรือสิ่งบันเทิงของเรา มันคืออะไร บางคนอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยว ไปอยู่ในที่เงียบๆ กลางป่า ริมลำธาร หรือท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะชอบชีวิตหรูหราอะไรเงี้ย สามารถใส่เข้าไปในไลฟ์สไตล์และการท่องเที่ยวของเราได้เลยนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่า 6 ส่วนนี้จะต้องปรากฏอยู่ใน Vision Board ของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนมันออกมาให้ครบ ทำภาพออกมาให้ครบ 6 ส่วนนะคะ 6 ค่ะ การออกแบบชีวิตนะคะ step การที่ 6 คือการออกแบบชีวิตคือในแต่ละส่วนเนี่ยเราเขียนทุกสิ่งที่เราอยากเป็นด้วยจิตใต้สำนึกของเราโดยไม่ต้องเชื่อใครนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถใช้ภาพตัดแปะมาทำเป็น Vision Board ในฝันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าใน 6 ส่วนนั้นเราจะใส่อะไรมากอะไรน้อย หรือเราอาจจะวาดภาพขึ้นมาก็ได้เช่นกัน และสุดท้ายค่ะ ง่ายที่สุดคือเก็บ Vision Board นี้ไว้ให้ดีนะคะ ไว้ที่ผนังบ้านก็มีนะคะ บางคนก็เอาไว้เป็นภาพ top หรือเป็นภาพ home ภาพ green screen พวกนี้ก็คือสามารถทำเป็นภาพสกรีนของโทรศัพท์ก็ได้ พวกนี้แล้วแต่ว่าเราจะใช้วิธีการไหนในการเขียนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะต้องกลับมาดูวันในวันที่เราเขียนหัวกระดาษไว้ แค่นี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนง่ายๆของการเขียน Vision Board นะคะ ของคนที่เป็นผู้เขียนหนังสือ Manifest แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จกอบกู้ตัวเองจากคนที่ติดลบนะคะ ก้าวเข้าสู่คนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีหนังสือที่ขายดีเล่มหนึ่งในโลก แล้วก็หนังสือติดท็อปอันดับด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากที่จะกำหนดทิศทางของชีวิต แล้วก็มีเป้าหมายของชีวิต ลองใช้ 7 ขั้นตอนในการเขียน Vision Board นี้นะคะ ลองไปเขียนกับตัวเอง แล้วเขียนแล้วเป็นยังไงสามารถแบ่งปันและเล่าให้ฟังกันได้ ใครอยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ